สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ อ้าว คนขับแมคโครไม่อยู่ครับเอาเราดวลกันเลยครับสองคัน เนี่ยอันนี้คันนี้มาแต่เช้าเลยนะ เดี๋ยวนี้ ใครที่ขับไม่เป็นไม่ต้องมาครับเพราะว่าเราต้องการคนขับเป็นเท่านั้น <laughs> วันนี้เราขับเองเลยครับ ลาอีกแล้วครับคนขับของเราไม่สบายครับ ปวดท้องเอ้ย ประมาณนี้ครับ ปวดท้องไม่สบายก็นี่เลยครับเราก็ เอา คนมาขับมาจากกัมพูชาครับ ขุดเองขับเองครับ ขนเอง ต่อไปเราต้องหันแหละ ต่อไปเราจะขับเลยนะ ไม่ได้แล้วครับ อย่างนั้นจะเสียงานเสียการหมด <laughs> เพราะถ้าเขาหยุดก็หยุดประมาณ 2-3 วันเลยแหละ เราก็จะขับเลยครับ หัดขับเอง เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วอ่ะ เฮ้ยเอาขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย <laughs> ดู เขามาแต่เช้าครับคันเดียว วิ่งใกล้ๆครับ ค่อยๆหยอดได้เลยพี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เออเป็นนี่ว่ะ ดินไม่เยอะครับดินลอกไปฝั่งโน้น วันนี้น่าจะจบครับจบเสร็จเราก็จะ ไปไหนต่อไม่รู้ <laughs> ดิน100 เที่ยวประมาณนี้แหละ เมื่อวานเรามาก็ บ่ายแล้วครับขุดมาถึงตรงนี้ ได้ประมาณ40 เที่ยว รถดำก็ยังไม่มาครับสายแล้ว แต่ไม่รู้เป็นไรนะแปลก เราทำงานแต่เช้าแต่รถดำมาสาย ก็คือเขารวยแล้วมั้ง เอ้ยล้น มาฝั่งนี้แล้ว ใส่ไปฝั่งโน้นบ้าง เนิบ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 จะได้ใจความครับ <laughs> เอ๊มีการตักเราอีกอะ <laughs> ขุดเองขับเองครับแต่ไม่ได้จ้างขับเด้อ <laughs> ขับเองสองเที่ยวแล้วปะ สองแล้วปะ สองเที่ยวแล้วปะเออไปเอาให้ห้าก่อนเด้อ ห้าเลย ว่าดูว่าใส่ดินอ่ะ <laughs> โอ้ ไอ้ต่อไปเราขับเลยครับ เราไม่สนใจแล้ว รถของเราเองนี่แหละ ออกมาขับเองเลยครับ ติดติดติด โอ้ยดูน้ำมันก่อน น้ำมันก็ประมาณครึ่งถังนะ เอาตัวนี้ลงครับ เรารู้อยู่ อันนี้เอาขึ้นนะ นี่เอาขึ้นครับฝั่งนี้ อันนี้เอา ปัดขวา หงาย ปัดซ้าย งับ อันนี้สวิงซ้าย สวิงขวา อันนี้ยืด มาทางนี้หุบว้า เรารู้หมดแล้ว อ่ะ ลุยเลยครับ เดี๋ยวหงายออกก่อน ยกขึ้นก่อนนะ เฮ้ยยังไงวะอ๋อนี่ อ่ะหงายว้าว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  อันนี้มันบ้าหรือเปล่าวะ ขับไม่เป็นก็จะมาขับ สวิงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขับเล่นๆกันไม่ได้ถ่ายคลิปหรอกเพราะว่า มันใช้มือเดียวครับไม่ใช่มืออาชีพ เขามาแล้วเขาก็ขับเองเลยครับ แต่เราเพิ่งลองอุ้ยกลัวโดนรถอ่ะ <laughs> กลัวโดนรถครับ แหม ไอ้ธรรมดานะ ช่วงรอ คนขับสำรองครับ เพราะว่าคนขับสำรองเนี่ยเขาจะมา ประมาณ8 โมงครับ ถ้าอาจารย์ก๊อฟอยู่นี่เขาจะตัก6 โมงแล้วครับเขาก็เริ่มทำงานแล้วครับ แต่นี่เขาไม่สบายครับต้อง ก็คนไม่สบายต้องเห็นใจครับโอเค เราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็หาคนขับสำรองไป ให้เขาหายเขาก็จะมาขับ อย่าไปฝืนครับถ้าไม่สบายอย่าไปฝืนเดี๋ยวมันจะเป็นหนัก ไปรักษาตัวกันครับ ถ้าคนขับสำรองไม่มีเราก็จอดแค่นั้นแหละ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ คิดแล้วปวดหัว ตราบใดที่เรายังสู้ครับเนี่ยอย่างเงี้ยตักไปเลย เห็นไหม เดี๋ยวเขาก็รู้เองว่าอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ เนี่ยตอนเย็นน่าจะเอาไอ้นี่ออกเนี่ย พวกเศษดินตาม เฟรมออกครับ แค่ออกให้มันสะอาดนิดนึงเราลุยโคลนมาครับ ว่าไงล่ะพี่ ดูความเหมาะสมนะ มองซ้ายมองขวาเหมือนมืออาชีพครับ <laughs> แต่ไม่ เดี๋ยวเขาก็กลับมาแก้ไขครับ จัดหนักจัดเต็มเหมือนกันครับ เรียบร้อยพอ ชรึบ ไปแล้วครับ นี่แหละคนขยันต้องเป็นนี้ครับ คนขยันต้องเป็นแบบนี้แหละเอาไปเลย รับไป10 ดาวครับ กว่าจะถึง8 นาฬิกาก็ได้หลายเที่ยวแล้วนะ โอ้ยน่วม